สวัสดีค่ะ แม่ดาวด้วยจ้า วันนี้สามีแม่ดาวก็ขอร้องให้แม่ดาวมาเที่ยวทะเลกับเขา เป็นน้ำที่ใสเลยค่ะ หลายคนก็มาอาบแดดกันนะคะ ข้างหลังแม่ดาวมีคนนอนอาบแดดเยอะเลยนะคะ แต่แม่ดาวก็จะถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปติดเขานะคะ แม่ดาวจะหันหน้าให้แดดนะคะ แล้วก็จะนั่งคุยเม้าท์มอยเรื่องเกี่ยวกับว่าทำอาหารกิน ทำแบบไหนเนาะค่ะ แต่แม่ดาวจะแชร์คลิปนี้คือแม่ดาวจะไม่ถ่ายหน้าตัวเองนะคะ แม่ดาวก็จะถ่ายให้ดูชมวิว ชมแม่น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าแม่ดาวจะถ่ายหน้าของตัวเองปุ๊บ มันก็จะไม่เห็นวิวค่ะ มันก็จะเห็นแต่ก้อนหินนะคะ แล้วก็ถ้าแม่ดาวจะหันหลัง แล้วก็ถ่ายเห็นทะเลเห็นหน้า หน้ามันก็จะมืดค่ะ เพราะว่ามันหันหลังให้ตะวันนะคะ แม่ดาวก็เลยคิดว่าแม่ดาวจะถ่ายทะเลให้ดู แล้วก็เราก็เม้าท์มอยกันไปเรื่อยๆนะคะ แม่ดาวก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการที่ว่ากินอยู่นะคะ ที่สวีเดนเนี่ย ว่าครอบครัวแม่ดาวกินอยู่เป็นแบบไหนค่ะ บอกก่อนนะคะว่าแต่ละครอบครัวนี่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ มาที่นี่ได้กินอาหารไทยไหม หรือว่าทำแบบไหน คลิปนี้แม่ดาวก็จะมาแชร์ประสบการณ์ แม่ดาวนี่จะเป็นคนที่ว่ามาใหม่ๆนะคะ ก็จะดิ้นรน ฉันจะต้องกินอาหารไทย เธอต้องไปที่ร้านอาหารไทยบอกแฟนนะคะ ตอนที่แม่ดาวมาอยู่สวีเดนใหม่ๆ ที่รัก ฉันอยู่ไม่ได้หรอกนะ ถ้าฉันไม่มีอาหารไทยกิน ฉันตายแน่ๆเลย ให้สามีพาไปซื้อพวกเครื่องปรุงทำอาหารไทยที่ร้านไทยนะคะ ไปทีก็ขนมาเยอะเหมือนกันค่ะ ขนทุกอย่างที่เราอยากได้นะคะ แล้วแม่ดาวก็มาทำกินตามที่อยากค่ะ แต่สมมุติว่าเราอยากทำอาหารสดๆเหมือนเมืองไทยมันก็ทำไม่ได้ค่ะ ส่วนมากมันก็จะเป็นกระป๋อง อย่างเช่นหน่อไม้ก็ต้องเป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ ถ้าอยากกินซุปขนุนซุปบักมี่ก็ต้องเป็นขนุนบักมี่กระป๋องนะคะ มาปีแรกแม่ดาวก็กินอาหารไทยค่ะ แต่สามีเขาก็ไม่ได้กินกับแม่ดาวนะคะ เขาทีแรกแม่ดาวก็คิดว่าเขาชอบกินอาหารไทย แต่ไม่ใช่ค่ะ ตอนที่รักกันใหม่ๆ เขาก็บอกว่าฉันกินได้หมดแหละ พอแม่ดาวเอาอาหารไทยให้เขากิน เขาก็กินเขาก็บอกอร่อย เอ๊ะ เราก็บอกว่าเออ ดูเขาก็จะเป็นคนกินง่ายนะคะ แต่เอาไปเอามาเชื่อไหมคะ พอมาอยู่กับเขาจริงๆนะ เขากินอาหารไทยไม่เป็นค่ะ แต่ตอนนั้นตอนจีบกันเขาก็อยากให้ถูกใจแม่ดาวนะคะ เขาก็บอกว่าเขาชอบ แม่ดาวเรื่องอาหารฝรั่งแม่ดาวก็เป็นคนไม่ชอบกินเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีความรู้สึกว่ามันเลี่ยนนะกินได้แต่กินได้ไม่มากนะคะ ก็เลย พอมาอยู่กันจริงๆ Mae Dao ทำอาหารไทยเขาก็ชิมนิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วเขาบอกว่าเออมันก็อร่อยนะ แต่เขาก็จะไม่ไม่กินเยอะค่ะ ก็เรียนรู้กันค่ะ เอาไปเอามาเขาน่ะไม่กินอาหารไทยเขาจะกินอยู่แต่จะกินพวกแกงมัสมั่นที่มันจืดๆนะคะ แล้วถ้าให้ Mae Dao แกงอย่างนี้ Mae Dao ก็ไม่กินค่ะเพราะว่า Mae Dao ถ้าแกงมัสมั่นมันก็ต้องเป็นมัสมั่นไทยๆต้องกินแบบเผ็ดๆจัดๆนะคะ อย่างต้มยำไก่ต้มยำกุ้งเงี้ย Mae Dao ก็จะกินเป็นคนที่ว่ากินรสจัดค่ะ พอทำแล้วก็แบ่งทำให้เขามั่งอะไรมั่งดูดูเขาเขาก็ไม่ได้ชอบกินอะไรนักหนานะคะ พอเขากินของเรานิดนึงพอเราเผลอเขาก็จะไปกินอาหารของเขาค่ะไปเอาขนมปังทำเป็นมักกะค่ะเอาขนมปังแปะ แฮมเบอร์เกอร์ แปะชีสกินของเขานะคะ พออยู่กันไปอยู่กันมาก็มารู้ค่ะเขากับอาหารไทยเขาก็ไม่ได้ว่าชอบนะคะ Mae Dao ก็จะกินสลับไปเรื่อยๆกับสามีนะคะ กินอาหารฝรั่งมั่งกินอาหารไทยมั่ง ทีนี้ พอ Mae Dao ทำงานเนาะคะ Mae Dao ก็ใหม่ๆก็ยังกินอาหารไทยอยากกินอะไรก็ทำกินนะคะแต่สามี Mae Dao เขาก็จะเลิกงานก่อน Mae Dao ค่ะเขาก็จะเลิกประมาณบ่ายสองโมงค่ะ เขาก็จะทำอาหารรอ Mae Dao ทุกวันทุกวันนะคะ Mae Dao ก็ความที่ตัวเองมาเหนื่อยๆค่ะจากที่ทำงานเหนื่อยๆกินอะไรก็ได้ง่ายๆขอให้อิ่ม Mae Dao ก็กินอาหารฝรั่งกับเขาทุกวันทุกวันนะคะ บางทีถ้าเหมือนกับว่าอยากกินอาหารไทย Mae Dao ก็ จะทำเสาร์อาทิตย์ทำหม้อนึงค่ะ ทำเป็นที่ว่าแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็กินทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งบางทีก็กินมั่งบางทีก็กินสลับอาหารของสามีมั่งค่ะ เอาไปเอามาก็กลายเป็น Mae Dao เกิดขี้เกียจค่ะเพราะว่าช่วงหลังกินอาหารฝรั่งมันก็อร่อยอะค่ะ สามีก็เตรียมอาหารไว้ทุกเย็นทุกเย็น เอาไปมา Mae Dao ก็ไม่อาหารไทยเลยค่ะ จะทำอาหารไทยก็นานๆที นึกขึ้นว่าอยากกินจริงๆ Mae Dao ถึงทำอาหารไทยนะคะ ช่วงหลัง Mae Dao ก็จะกินเป็นอาหารฝรั่งนะคะเป็นคนที่ว่ากินง่ายๆค่ะถ้ากินอาหารไทยก็ต้องทำเองถ้ากินอาหารฝรั่งก็มีคนทำไว้รอนะคะก็ นั่นแหละค่ะ ครอบครัวของ Mae Dao กลายเป็นว่า Mae Dao นี่จะ กินเป็นอาหารฝรั่งค่ะ ถ้านึกอยากจะกินตำแตงตำมะละกอตำอะไรนานๆ Mae Dao ก็จะได้กินทีนะคะ เพราะ Mae Dao ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยบ้าน Mae Dao จะเป็นวันพิเศษศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะที่ Mae Dao จะให้เวลาให้กันและกันกับครอบครัวนะคะ ก็จะทำอาหารพิเศษพิเศษแล้วก็นั่ง เขาก็ชอบกินเบียร์ค่ะ แม่ดาวจะชอบนั่งดื่มไวน์นะคะ เราก็จะนั่งดื่มไวน์แล้วก็กินเบียร์แล้วก็คุยกันค่ะ มีอยากคุยอะไรก็คุยเป็นวันที่รีแลกซ์ที่สุดนะคะ ช่วงวันหยุดค่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะไม่ค่อยเจอกันนะคะ จะเจอกันช่วงเย็นค่ะ นี่แหละค่ะ แต่มา สองสาม อาทิตย์นี้สามีแม่ดาวก็เกษียณแล้วก็มาทีไรก็เจอเขาทุกทีค่ะ แล้วก็อาหารร้อนๆเตรียมรอไว้ตลอดอะค่ะ นี่แหละสาเหตุที่แม่ดาวไม่ค่อยทำอาหารไทย ไม่ค่อยกินอาหารไทยนะคะ เพราะว่าแม่ดาวมาอยู่นี่ปรับตัวค่ะ อาหารฝรั่งใหม่ๆก็กินแล้วเลี่ยนตอนนี้ก็ อร่อยค่ะ ชอบ แล้วก็ไม่ต้องทำด้วยนะคะ คือมาทำไว้รอค่ะ นี่สำหรับครอบครัวของแม่ดาวนะคะ อันนี้แม่ดาวจะยกตัวอย่างครอบครัวเพื่อนของแม่ดาวนะคะ เขามาอยู่สวีเดนใหม่ๆ เขาก็จะทำอาหารไทยค่ะ สามีเขาก็จะฝึกกินอาหารไทยนะคะ แล้วก็ในครอบครัวเขาเขาก็จะทำอาหารไทยกินทุกวันทุกวันค่ะ สามีเขาก็จะกินอาหารไทยเก่งค่ะ บางครอบครัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คือในครัวก็ส่วนมากจะเป็นอาหารไทยนะคะ เพื่อนของแม่ดาวอีกคนหนึ่งที่สนิทกันค่ะ เขาก็ทำอาหารไทย แล้วเขาเขาก็ทำอาหารฝรั่ง ให้ลูกและสามีเขากินนะคะ เขาทำสองอย่างค่ะ อันนั้นเขามีลูกนะคะ เขาก็จะต้องทำค่ะ เพราะว่า เขาจะต้องเตรียมอะไรให้ลูกของเขานะคะ แต่สำหรับแม่ดาวนี่คือแม่ดาวไม่มีลูกค่ะ แม่ดาวก็เลยกินง่ายๆค่ะ แล้วแม่ดาวบอกตรงๆ แม่ดาวทำอาหารฝรั่งไม่เก่งนะคะ ดูสิคะน่ะ หงส์หรือห่านนะคะ ขาวๆสองตัวน่ารักใช่ ดูเขามากันเป็นคู่นะคะ สวย นี่เขายังไม่มาเยอะนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันร้อนกว่านี้หน่อย แถวนี้มีแต่ตัวเขาเรียกห่านเปล่าคะ นึกว่าเป็นหงส์แม่ดาวก็ไม่รู้สีขาวค่ะ ก็อยู่กันเต็มหมดทั้งแม่ทั้งลูกก็จะมากันที่นี่ค่ะ แม่ดาวเน้นทุกวันนี้ก็จะกินอาหารฝรั่งส่วนมากค่ะ โดยฝีมือกุ๊กสามีแม่ดาวเองนะคะ หลังจากแม่ดาวกลับจากที่ทำงานอาหารร้อนๆเตรียมรอเลยค่ะ นี่ก็เป็นความสุขของแม่ดาวอย่างนะคะ ก็ไม่ต้องทำอาหารให้สามีทานค่ะ มีแต่สามีนะคะทำอาหารให้แม่ดาวทาน เพราะว่าแม่ดาวก็ เอาลูกยอลูกชมให้เขาทุกวันทุกวันนะคะ เขาก็ขยันค่ะ เขาก็ทำให้แม่ดาวกินทุกวันทุกวันนะคะ ก็เบาแรงไปค่ะ แม่ดาวก็ มาแชร์เรื่องการกินเป็นอยู่ที่บ้านแม่ดาวให้ฟังนะคะ เป็นยังไงมั่งคะ Mae Dao ได้แชร์การกินเป็นอยู่ ในครอบครัวของ Mae Dao ให้ฟังนะคะ คลิปนี้ Mae Dao ก็ขอตัวแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ